วันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เมื่อวิดีโอที่แล้วก็ได้สอนวิธีการใส่รีเทนเนอร์ไปแล้ว มาวันนี้จะมาสอนวิธีการถอดรีเทนเนอร์กันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันใส่รีเทนเนอร์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ หยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป อย่างนี้นะคะ พอเราใส่เสร็จใช่ไหมถูกไหมสมมติว่าใส่กันไปทั้งวันแล้วอะ แล้วรู้สึก เข็ดเมื่อยปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาจะกินอะไรก็ต้องถอดนะคะ ใส่ร่วมไปด้วยไม่ได้นะคะ มาดูวิธีการถอดกันค่ะ นี่นะคะ จับตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงลงมาค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็เราก็สามารถจะพาไปล้างทำความสะอาดได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็คนที่มีคอมเมนต์ถามมานะคะว่า ต้องพิมพ์ฟันก่อนไหม ต้องไปพิมพ์ฟันก่อนค่ะ แล้วก็รอ 1-2 อาทิตย์นะคะ ของก็จะมาถึงนะคะ ค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ